งั้นงั้นงั้นนุกถามใบให้ไหมนุกถามแบบ
เออไปไป
ชื่อของเขาเกี่ยวข้องกับ <laughs> มันช่วยจังเลยวะ
ไม่ใช่
โอเคฉันฉันมีชื่อในใจแล้ว
ตอบขอตอบค่ะ
ต้องพูดความเชื่อพูดความเชื่อเชื่อ
น้ำหนึ่งหนึ่งทวนกันก่อนจะได้
เขาทวนอีกแล้ว
ว่า เป็นคนก่อนไหมครับบิวตี้บอกบิวตี้
เออ
ใช่
ว้ายว้ายมาแล้วพี่
เหลือคำถามเดียว
บายบายแบบนี้เนาะเราต้องแบบ up energy กันนิดนึง
เออ
ใช่ช่วงนี้ก็คือแบบออกงานกันฉ่ำ
เออเป็นแบบ
แบบดารา
ดารานักศาสตร์
ใช่
ถ้าเป็นภาษาบีต้องบอกว่าดารานักศาสตร์ท่านหนึ่งอ่ะก็คือวันนี้เราต้องแบบ up energy ขึ้นมานิดนึงช่วงนี้งานเยอะกันหน่อยแต่ก็ดูสดใสกันทุกคน
ปรีปรี
ถ้าให้เดาเล่นๆเดาเล่นๆคิดว่า challenge วันนี้น่าจะเป็น challenge อะไรเป็นเคยเป็น challenge ที่เคยทำแล้วด้วยอะ
หรอ
ถ้าจับแกะ
ไม่อันนี้คือมองอะไรวะ
ท้าเติมค
ลำโพงมีไหม
อ่านคนหนึ่งท้าจับแกะคนหนึ่ง
ำท้าเติมค
ท้าเติมคำโอเค ก็คือ challenge วันนี้เป็น challenge ที่เคยทำแล้วนานมาก เคยเล่นกันอาจจะไม่ได้เล่นครบทุกคน และ challenge ในวันนี้คือ challenge สิบคำถามจ้ะ
ำอุฮะอุฮะอะไรวะที่คำถาม
อ๋อ
อยากเล่นอยากเล่น
ก็คือ สิบ คำถามจะเป็น yes no question เท่านั้นที่ถามว่าใช่หรือไม่ใช่
เออ yes no question
คือเราทุกคนต้องช่วยกันหาว่าคำปริศนาคำนั้น
คืออะไร
โดยการโดยการถามคำถามที่กลับมาด้วย yes no question
เออ
เข้าใจกติกา
เข้าใจค่ะ
นะคะอ่าโอเค ซึ่งก่อนที่เราจะไปเริ่ม challenge กันวันนี้
ยังไงพี่
มีอะไรดีๆมาแนะนำอีกแล้ว
แล้วเหรอ
วันนี้เรามีเครื่องดื่มที่จะมาแนะนำรับรองว่า ว้าวแน่ กับ T Plus Honey Lemon นะคะ ที่ทั้งอร่อยสดชื่นหอมชาแท้และมีเซโตอุจิเลมอนที่สำคัญนะ ถ้าพูดถึงพรีเซนเตอร์
ไว้
ต้องถูกใจทีมงานตู้
ยังไง
ตายตายตาย
แน่นอน
เราสิ
เพราะที่พรีเซนเตอร์ของเขาคือหนุ่มเจเจหรือเจเลอร์
พี่เจเจมาเหรอ ไม่ต้องเข้ากล้องไม่ต้องเข้ากล้องอยู่หลังกล้องไม่ค่ะไม่ให้เข้า
อ่าโอเค ก็คือวันนี้รับรองบอกว่าแล้วพรีเซนเตอร์ก็ว้าว แล้วก็ T Plus Honey Lemon เดี๋ยวจะให้ลองชิมกันรับรองว่าว้าวแน่นอน
ได้เลย
อยากลองชิมไหมจ๊ะ
เลยค่ะ
ถ้าลองชิมเดี๋ยวเราจะเอาให้ลองชิมเลย
เห็นแล้วอยากกินเลย
และตอนนี้ในมือทุกคนมี T Plus Honey Lemon อยู่แล้วอาชูให้กล้องดูหน่อย
นี่แบบรีวิวรีวิวแบบรีวิว
อ่ะเดี๋ยวจะให้ลองชิมกัน
ว้าย
รีวิวสั้นๆให้พี่ฟังหน่อยสิว่ารู้สึกยังไงบ้าง
อืมหอม
หอมว่ะ
เต็มจุใจ
กลิ่นชาคือลอยตีขึ้นจมูกสุดๆหอมจัง
หืม เปรี้ยวกำลังดีเลยอ่ะแม่
หอมมาก
หอมชา
แล้วมันหวานปลายอ่ะ
เออมันมีหวาน
ปลายแล้วมันสดชื่นน่ะ
ชอบมันอร่อยอ่ะ
ดีอ่ะ
อร่อยจริง
มีความเปรี้ยวหวานลงตัว
ต้องมันไม่ได้แบบรสชาติใดรสชาติหนึ่งแบบตะโกนออกไปอ่ะแต่มันกลมกล่อม
เอออ่ะอย่างที่บอกนะว่าลองทีพลัส Honey Lemon Syrup รองว่า ว้าวแน่นอนเดี๋ยวจะให้แต่ละคนขอหนึ่งประโยคในการรีวิวหนึ่งคำ
โอ้ต้องหนึ่ง
ลองทีพลัส Honey Lemon สิรับรองแซ่บแน่
เออมา
ลองทีพัท Honey Lemon สิรับรองซีดแน่
ลองทีพลัส Honey Lemon สิรับรองรสมันตันแน่นอนค่ะ
ว้าวว้าวลองทีพลัส Honey Lemon สิรับรองจึงจังจึงจิตจึงใจแน่
เออ
ลองทีพลัส Honey Lemon สิรับรองกรี๊ด
พร้อมไหมจ๊ะ
พร้อมพร้อมพร้อม
สิบคำถามนะคะช่วยกันถามได้ต้องเป็น yes no question เมื่อครบสิบคำถามแล้วจะต้องทายว่าคำปริศนาในแต่ละข้อคืออะไรใครตอบถูกได้คะแนนไปเลย
เย้
กติกาในแต่ละข้อจะมีคำปริศนาให้ได้ทายกันก่อนเริ่มเล่นผู้เล่นจะได้รับคำใบ้เมื่อเริ่มเกมผู้เล่นทั้งห้าคนจะผลัดกันถามคำถามเพื่อหาเบาะแสแต่จะต้องเป็นคำถามใช่หรือไม่เท่านั้นและเมื่อถามจนครบทั้งสิบคำถามผู้เล่นทั้งห้าคนจะมีสิทธิ์ตอบคนละหนึ่งคำตอบคนที่ตอบถูกก็จะได้คะแนนไปในข้อนั้นสำหรับข้อแรกคำใบ้คือมีตำแหน่ง
ขอตอบค่ะขอตอบค่ะ
โอ้โหมีตำแหน่งนะ
คำถามแรกเอาเลยไหม
เอาเลย
เป็นอาชีพใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ว้าย
หรือว่าจะเป็นตำแหน่งการประกวดอะไรหรือเปล่า
ใช่ เรียกว่าเป็นการประกวด
สิ่งนี้สามารถทานได้ใช่หรือไม่
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ได้ด้วย
เป็นบุคคลใช่หรือไม่
เป็นบุคคลใช่ค่ะ
ว้าวจ้ะว้าวจ้ะ
เป็นเพศที่สามใช่หรือไม่
ไม่ใช่ค่ะ
เอาใหม่ทวน
ฉันว่าผู้หญิง
อย่าเพิ่งทวนก่อน
พี่ว่าใครก็
มีตำแหน่ง
อ่ามีตำแหน่งนะแต่ไม่ใช่อาชีพ
ไม่ใช่อาชีพ
ของกิน
เป็นบุคคล
บุคคล
บุคคลไม่ใช่
ไม่ใช่เพศ
ที
อ่าขอถามว่าเกี่ยวกับกีฬาใช่หรือไม่
เกี่ยวกับกีฬาไม่ใช่ค่ะ
ฉันว่าเป็นคน
ฉันฉัน
การบันเทิง
ฉันประกวดฉันประกวดสักอย่างเกี่ยวกับการประกวดใช่หรือไม่
ก็ใช่อยู่แล้วแหละ
ใช่ค่ะ
เพราะว่า
เขามีตำแหน่งอะมันก็ต้องเกี่ยวกับการ
ตอนนี้ไปหกคำถามแล้วนะเหลืออีกสี่คำถามนะ
เกี่ยวกับประกวดนางงามใช่หรือไม่
เกี่ยวกับประกวดนางงามใช่ค่ะค่ะเหลืออีกสามคำถามค่ะ
แอนไหน
แอนไหน
แป๊บนึงนะ เรามาดูเวทีกันก่อนไหม
เออเออเออ
เจ้าของลิขสิทธิ์ของการประกวดนางงามอันเนี้ยเป็นของไทยใช่หรือไม่เจ้าของลิขสิทธิ์อ่ะ
บ้าไม่
ไม่ว่า ไม่ว่า
อย่าเพิ่งยังไม่เอามิสแกรนด์
ไม่นอกจากตอนนี้รู้รู้แล้วว่าเป็นนางงามแน่นอนใช่ปะแต่ว่า
ฉันว่ามัน
ไทยหรือนอก
เท่านั้นแหละ
ใช่
ถ้าไม่มี Universe ก็มีแกน
เออ
แค่นั้นแหละ
เลยพี่แม็ก
คนเหรอ
แค่นั้นแหละ
เลยพี่แม็ก
คนเหรอ
ใช่ใช่แต่บุคคลเป็นบุคคล
Miss Universe Thailand ใช่หรือไม่
Miss Universe Thailand ไม่ใช่
งั้นถามว่ามีคู่จิ้นใช่หรือไม่
เออ
จริง
เขามีทุกคนป่าวะหรือไม่ก็คือตอนเนี้ย
เหลือมิส
ประกวดนางงามมิสแกรนด์หรือ
หรือจะเป็นมิสที
ซุปป้ามีซุปป้า
ป้าหรือมิสโบ
ฉันว่าเราต้องอย่าคิดเยอะเว้ย
เอามิสแกรนด์มามันแบบมันแบบ
อย่าคิดเยอะ
มิสแกรนด์ใช่หรือไม่
เป็นคู่จิ้นดีกว่าเป็นคู่จิ้นดีกว่า
หรือว่ามิสแกรนด์มัน
เอามิสแกรนด์
เป็นมิสแกรนด์ใช่หรือไม่
เวทีมิสแกรนด์ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ว้ายมาไล่ปี
เหลือคำถามสุดท้ายแล้วนะ
สองสองไม่ใช่หรอ
ไม่ค่ะนี่ไปเก้าแล้วค่ะ
นี่อยากไปใครดูปะมีนามีนา
ไม่ถามหรอ
จะถามก่อนไหมล่ะถามก่อน
มีคู่จิ้นนะ
พี่แต่ว่าถ้ามีคู่ถ้าสมมติถามคู่จิ้นอะเท่ากับมันตอบได้หลายอัน
จริงเอาเป็นแบบได้ตำแหน่งที่หนึ่งไหม
เออเออตำแหน่งดีกว่าตำแหน่งดีกว่า
อันนี้ดีกว่า
คนนี้ใช่บุคคลที่ได้มงหนึ่งใช่หรือไม่
คนนี้เคยได้ตำแหน่ง
ที่หนึ่ง
ที่หนึ่งของ Miss Grand Thailand ใช่หรือไม่ ไม่ใช่
โอเคฉันฉันไม่เชื่อ
ตอบขอตอบค่ะ
ต้องพูดพร้อมเชื่อพูดพร้อมเชื่อเชื่อต้องตอบพร้อมกันใช่ไหม
ทราย
เจริญผู้
มีสิทธิ์มีสิทธิ์
ทรายคือใครอ่ะทรายคือใครอ่ะ
อ๋
อพี่ทรายมิสแกรนด์
หล่อนลืมฉันไปได้อย่างไร
แต่จริงๆปะชื่อพี่ทรายอ่ะน้องมาตั้งแต่แรกสุดเลย
มันเธอบอกฉันว่าอิงฟ้าค่ะ
ไม่พี่ทรายมาก่อนแล้วพอเป็นแบบการประกวดอะไรเงี้ยก็ค่อยไปเปลี่ยนเป็นแบบ
ผมแทงคุณนะครับทรายผมฝากชีวิตคะแนนนี้ไว้กับคุณนะครับ
ไม่แต่ตอนเนี้ยก็เลยคิดว่าพรีเซนเตอร์อ่ะควรจะเป็นใครเรามา
พรีเซนเตอร์เป็นเจเจค่ะ
ไม่มีคนอื่นหรอไม่มีคนอื่นหรอ
ไม่เกี่ยวค่ะโอเคนะ
พุทธไม่เอาคะแนน
เออ
หนึ่งสองสาม
เออว่าเราต้องอย่าคิดเยอะเว้ย
เอา แกนะ
แต่จริงๆปะชื่อพี่ทรายอ่ะน้องมาตั้งแต่แรกสุดเลย
ตอบค่ะ นี่มันเป็นแบบพวกเชียร์นางงามของจริงอ่ะมีนะอ่ะโอเคไล่ทีละคนแม็กกี้ตอบมาว่า
ชาลอตค่ะ
ชาลอตออสตินใช่ไหมคะมา
มีนาค่ะ
มีนานะคะ
เทียรี่ค่ะ
เทียนะคะมา
ทรายครับ
เมสไซของเรานะคะ
เมสไซไมเซ็ตของเรา
นันนิชาคำสำราญนะคะ
ค่ะ
มา
เออชาลอตออสตินค่ะค่ะ
ก็คือมีตอบตอบซ้ำกันสองคน
ใช่เราเป็นสายนางงามมันคู่ไงแม่
ต้องบอกว่าทุกคนเคยได้ตำแหน่งและ มีคนตอบถูกค่ะ
ผมฝากไว้ที่ทราย
และคำตอบของข้อแรกข้อนี้นะคะ คือ
ผมแทนคุณนะครับทรายผมฝากชีวิตคะแนนนี้ไว้กับคุณนะครับ
ชาลอตออส
พี่ณวัฒน์ค่ะรักพี่ณวัฒน์มากค่ะ
ค่ะเพราะหนูอยากประกวดเองเหมือนกันค่ะ
เย้ วายวายวาย
ก็คือจริงๆ ถ้าถามจั่วมาเรื่องคู่จิ้นน่ะ ก็คือเข้าเข้าทางเหมือนกันต้องบอกว่าเวทีนี้เขาคู่จิ้นก็หลายคน
ใช่ หลายคนหลายคน
ใช่ไหมมีนาอุ้มก็ใช่
ใช
ชาล่อตอิงฟ้าก็ใช่สแน็คไผ่หลิว
ใช่
ก็ใช่
ใช่อย่างทรายกับแม็กกี้อย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย ก็ใช่
ใช่
ว่าแบบนะคะ แฟนนางงามสองคนเขาไม่ธรรมดานะคะ
เออ
โมบะ
แล้วกรี๊ดกันแบบนี้คอแห้งไหมคะ
เขาจั่วมาถูก
นิด
คอแห้ง
ต้องทำยังไงคะ
นึง ก็ต้องดื่ม
เอ
ค่ะ
อ
เมื่อมันน่าจะมาตั้งแต่เมื่อวานเราเนาะจะได้เอาไปกินที่บ้านเชนางงาม
อ่ะ เราดื่มแบบอิงฟ้าชาลอต
แบบยังไงวะเขาดื่มสวยนะแล้ว ห้าหกเจ็ดและแปดลองทีพันฮันนี่เลมอนตอนดูนางงามสิรับรองมงลงแน่
อาจิบสักหน่อยนะคะเพราะว่าเป็นกรี๊ดกันฉ่ำและข้อแรกแม็กกี้กับบีได้คะแนนไปค่ะ
เออ
เย้
คำใบ้มีให้เหมือนเดิม
ค่ะ
และคำใบ้ก็คือเกาหลี
โอ้ย เกาหลี
เป็นวงเคป๊อป
วงเป็นวงนะ
เป็นวงเคป๊อปใช่หรือไม่
เป็นชื่อวง เคป๊อป ใช่หรือไม่นะคะ ไม่ใช่ค่ะ
โอเค
เป็นชื่อสมาชิกไง
มีสิทธิ์
งั้นตอบทไวท์ครับ
ไม่ใช่ชื่อวงก็เป็นชื่อคน
อ่า ก็ก็มีสิทธิ์เป็นชื่อคนในวงและเป็นชื่ออ่าดารานักแสดง
เออ
คำตอบผมคือทไวท์ทั้งใจ
เป็นผู้หญิงผู้ชายยังไม่ถามนี่
เอออยากถามผู้หญิงผู้ชายมากเลยอ่ะ
อ่ะถามดีเธอถาม
ถามถามเพศก่อนก็ได้
เป็น เป็นเป็นผู้ชายใช่หรือไม่เป็นผู้ชายดีกว่า
เป็นผู้ชาย
ใช่หรือไม่
ใช่ค่ะ
อ่
แทยอ
อุ้ย
าแท
ง
ท
ยัง
แท
ยอง
แทยัง
ยัง
ทยัง
ไม่ใช่หรอกพี่เขาไม่เอามาหรอก
จริงฉันว่าไม่ใช่ง่ายไปเนอะ
งั้นก็เหลืออะไร
เป็นนักแสดงใช่หรือไม่
เป็นนักแสดง ใช่ค่ะ
โอเค
เป็นนักแสดงผู้ชายยังยัง
ฉันว่าลูกรักพระเจ้า
แต่ไม่ใช่วง
ฉันว่าใช่
ใคร
ฉันว่าลูกรักพระเจ้า
โกบอม
เออแป๊บนึงนะ
เขาเก็บคำตอบไว้ก่อน
โบกอม โกบอมโบกอม
นี่กำลังคิดว่าเป็นอีกคนหนึ่งเหมือนกัน
โบกอมโกบอม
เขาเคยเป็นสมาชิกบอยแบนด์ใช่หรือไม่
เออเคยไหม
ใช้คำว่าเคยเป็นสมาชิกบอยแบนด์ใช่ไหม
อยากนะ
งั้น
แล้วหนึ่งหนึ่งทวนกันก่อนจะได้
เขาทวนอีกแล้ว
โทรอีกแล้วว่า
ได้ได้ได้เอาทวนก่อนทวนก่อน
ไม่ไม่ทวนทวนเพื่อที่เราจะได้ตะโขบไง
ไม่ได้เป็นชื่อ
เป็นนัก
ไม่ได้เป็นชื่อ
วง
แสดง
เป็นผู้ชายเป็นนักแสดง
วงเป็นผู้ชายแล้วก็เป็นนักแสดง
เคยเป็น
เป็นสมาชิกวง
เป็นสมาชิกวงบอยแบนด์ใช่หรือไม่
เป็นสมาชิกวงบอยแบนด์
เออ นี่ว่าเป็นแน่
ใช่ค่ะ
นั่น
โอเค
ตอบ
โอเค
ตอบ
เพราะว่าหามาให้แล้ว
วงนี้เคยเดบิวต์มามากกว่า สิบ ปีใช่หรือไม่
เดบิวต์มามากกว่า สิบ ปี ไม่ใช่ค่ะ
ขอถามเป็นคนไทยใช่หรือไม่ เป็นคนไทยใช่หรือไม่
เป็นคนไทย ไม่ใช่ค่ะ
แล้วได้แอบคิดว่าเป็นชื่อคุณ
ไม่ใช่
คิดไม่ออกเลย
คิดไม่ออกเลยเหมือนกัน เคป๊อปอะ
เขาเคยเล่น
ยาก
มินิซีรีส์กับฮันโซฮีใช่หรือไม่
มินิซีรีส์กับฮันโซฮี ใช่ค่ะ
ไม่ได้รู้ละ
อืมงั้นงั้นงั้นนุกถามใบให้ไหมนุกถามแบบ
ไปไป
ชื่อของเขาเกี่ยวข้องกับ <laughs> มันช่วยจังเลยวะ ชื่อของเขาเกี่ยวข้องกับชา ใช่หรือไม่
เกี่ยวข้องใช่ค่ะ
งั้นรู้แล้วใคร
ชาจองอู
เออมีเหรอ
ชื่ออูลงอูลง
เขาเคยมาที่ไทยใช่หรือไม่ถามไม่เขา
เออถามถาม
เคยมาที่ไทยใช่ค่ะ
เออ
รู้แล้วว่าเป็นใคร
พระเจ้าปั้นหล่อมาก หล่อแบบ หล่ออ่ะหล่ออ่ะ
เอาจริงๆนะตอนเนี้ยปัญหาใหญ่คืออะไรวะ
ไม่รู้
แม่พี่ก็ตอบจากชื่อหนึ่ง
เมื่อกี้ที่แม็กพูดเข้ามาว่าเหมือนมันติงชื่อหนึ่ง
จอง
นี่ไงเอลิชา
เออเออ
พร้อมนะคะ
ไม่ได้ปะ
พร้อมนะมีคำตอบแล้วนะ
ค่ะ
นะ
ถ้ากูผิดนี่คือหน้าแตกเลยถ้ากูผิดนี่คือหน้าแตกเลยนะ
นะ
เออหรือว่าคุณจะผิด
เออนั่นเลย
แล้วหน้ามั่นกันมากสองคน
มั่นมากฉันว่าลูกรักพระเจ้า
ยัง
ฉันว่าใช่
รู้แล้วว่าเป็นใคร
หนึ่งสองสามตอบค่ะ
จองโอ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 
ทีละคนแม็กกี้
จินยอง ก็อตเซเว่น
อ่ะแต่จินยองจินยองเล่นนะ ซีรีส์ด้วยเป็นนักแสดงด้วย ซีรีส์ด้วยเป็นนักแสดงด้วย
จองอู
จองอู อันนี้เป็นชื่อที่แบบแวบขึ้นมา
เซฮุน เอ็กโซค่ะ
อันนี้คือเราชอบของเรา
ใช่
พิมค่ะ
ชาอึนอู
ชาอึนอูและนุก
ชาอึนอูค่ะ
โอเค และคำตอบที่ถูกต้องนะคะ
จินยอง
และคือชาอึนอูถูกต้องค่ะ
แต่ชอบอะไรไว้พี่ฮิมนึกออกเออ
เออว่าไม่ได้เด้อ
เออ
ก็คือชาอึนอูเนาะก็คือเป็นสมาชิกวง Astro เนาะแล้วก็วงเขาเดบิวต์มาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก นะคะแล้วก็แต่ว่าชื่อเสียงโด่งดังเลยก็คือจากเนี่ยแหละเป็นนักแสดงซีรีส์
ใช่
เนาะแล้วหล่อมาก
สุดๆ
แล้วก็มี fan meet ที่ไทยด้วย
ใช่
เนาะอ่ะนอกนอกจากชาอึนอูจะเป็นชาที่ดีแล้ว T plus Honey Lemon ก็เป็นชาที่ดีเหมือนกัน
ที่สุด
สุด
อร่อยมาก
ใครเป็นคอซีรีส์ชอบดูซีรีส์เนาะก็คือมีเครื่องดื่มติดไว้มี T plus Honey Lemon ติดไว้ ดูไปจิบไปได้
ลอง T plus Honey Lemon ตอนดูซีรีส์สิ รับรองฟินแน่
นะคะข้อนี้ฮิมและนุกได้คะแนนไปค่ะ
เย้
เย้
ข้อสุดท้าย
ว้าว
คำใบ้คำใบ้สำหรับข้อสุดท้ายนะคะ อันนี้น่าจะถูกใจสายกิน
ว้ายเริ่ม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 
ขอถามครับ
อืม
อาหารไทยใช่หรือไม่
อาหารไทยไม่ใช่ค่ะ
มันอาจจะไม่ใช่อาหารก็ได้
ว่าญี่ปุ่นแม่
หรือว่าเป็นคนก่อนไหมครับ
ที่กินแบบนี้แบบ
บิวตี้
เออขอถามสัญชาติอีกรอบได้ไหมว่า เป็นอาหารญี่ปุ่นใช่หรือไม่
โอเค เมื่อกี้ถามไทยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อาหารญี่ปุ่น ไม่ใช่ค่ะ
ไม่อาจจะไม่ใช่อาหารก็ได้นะเป็นอืม
ไม่ใช่ไทย
ไม่ใช่ไทยไม่ใช่
ไม่ใช่ญี่ปุ่น
อาจจะเป็นนักรีวิวหรือเปล่า
มันถูกใจสายกิน
แต่มันถูกใจสายกิน
เอองั้นก็เออเออ
เป็นคนใช่หรือไม่
เป็นคนไม่ใช่ค่ะ
อ่า
แต่เขาเป็นอาหารแหละ
เป็นอาหารแหละ
ถ้าชัวร์ต้องถามทีว่า
อิตาเลียนไหม
อิตาเลียน
อิตาเลียนไหม
อิตาเลียน
รายการได้ปะ
เออ
เออไป
รายการ
เป็นรายการแข่งเป็นรายการเกี่ยวกับอาหารใช่หรือไม่
เป็นรายการเกี่ยวกับอาหาร ไม่ใช่ค่ะ
เนี่ยเราแสดงว่าเป็นอาหารแหละเราตีไปเลย
เป็นสิ่งที่กินได้ใช่หรือไม่
เป็นสิ่งที่กินได้ ใช่สิคะไม่งั้นจะถูกใจใส่กินได้ยังไง
จริงก็มันต้องควรเป็นอาหารที่กิน
ไม่ใช่อาหารไทยนี่เนาะ
ได้อยู่แล้ว
มีอย่างคือเป็น
ไม่ใช่รายการเพราะว่าเป็นอะไรที่เรากินได้
มันก็ตัดใช้ได้เยอะนะ
อ่ะก็ใช่
เออไปถามดิ
เป็นเครื่องดื่มใช่หรือไม่
เป็นเครื่องดื่ม
ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
ยากแล้ว
เอาตรงปะผลไม้หรือเปล่าถูกใจใส่
ถ้าจะเอา
ก็ไม่น่าใช่
ที่พูดมาฉัน
เป็นสีเหลือง
ไม่ถูกใจเลยที่พูดมาฉัน
เป็นสีเหลืองใช่หรือไม่
ไม่ถูกใจเลยนะผลไม้อะไร มันต้องแบบว้าวหน่อยไหม
หมูกระทะอะไรอย่างเงี้ยสตี
เออ
อุ้ยเออ
แต่มันไม่ใช่
มันไม่ใช่อาหารไทย
ไม่ใช่เครื่อง
เอออยากถามอันเนี้ย
เอาถามดิ
ผลไม้
ไหนจะถามว่าอะไร
พี่แต่เป็นห่วงนะ
หนูเคยกินใช่หรือไม่
เรามาถามเรามาคุยก่อนนะ
เป็นอันนี้ป่ะเกฟีแบบว่าจะถามว่าเป็น feel บุฟเฟ่ต์เป็น à la carte หรืออะไรอย่างเงี้ยแนวนี้ไหม
หนูเคยมีถามไปว่าหนูเคยกินใช่หรือไม่
จะรู้ไหมจะกินอะไรกันนะ
ผลไม้ไหมถามผลไม้ก่อนไหม
เออนี่เออ
แล้วนึงเลมอนใช่ผลไม้หรือเปล่า เลมอนมันคือผักหรือเปล่า มันเป็นผัก
ผักแล้ว
อะไรอะไรที่มีเมล็ดอะเขาจะนับเป็นผล
อืม
อ่ะโอเค
แต่คนจะกินเหรอถูกใจใส่กินเหรอ
เออถูกใจใส่กินเหรอ
ใช่
อยากรู้อิตาเลียนไหมตัด
เอาพี่แม็กถาม
เป็นอาหารเป็นอาหารอิตาเลียนใช่หรือไม่ค่ะ
เสียงเป็นอะไรอะคะ
ใส่ฝอ
ใช่แน่นอน
ฉันก็ว่าไม่น่าใช่
อิตาเลียนใช่ไหมคะ อาหารอิตาเลียน ไม่ใช่ค่ะ
เกาหลีไหมเกาหลี
มีเหลือเกาหลีกับพี่พวกบุฟเฟ่นี่แหละ
พี่นุ๊กพี่นุ๊กถามอาหารประเทศอะไรบ้างนะ
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นไทย
ไทย
อิตาเลียน
อิตาเลียนไม่ใช่
เลย
เหลืออะไรบ้างนะเหลือเกาหลี
จีนเกาหลี
อูจีนไม่น่าหรอกเราไม่ถูกใจใส่แล้วเราไปกินปัดเราไม่ถูกใจใส่แล้วเราไปกินปัด
อินเดีย
หม่าล่า
อินเดียมีสิ
หม่า
หม่าล่าก็มีสิทธิ์นะ เพราะเราชอบกินกันนะเว้ยหม่าล่า
เออว่าหมาล่าเออว่าหมาล่าจีนไม่น่าหรอกเราไม่ถูกใจใส่แล้วเราไปกินปัด
หม่าล่ากินหม่าล่ากับทีพัทฮันนี่เลมอนอุ่นหลงมันใช่เลย
ใช่โคตรเหมาะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวตอนเดี๋ยวกลับมาก่อนตอนเนี้ย
ถ้าเป็นถาม
ถามเลยเลยอีกสามคำถาม
เป็นอาหารอาเซียนไหม
จีนเลย
หรือจีนไปเลย
มีสิทธิ์มาล่าจีนก็คือมาล่า
เออ
หม่าล่ามันดูเข้ามาก
เป็นอาหารจีนใช่หรือไม่
เป็นอาหารจีน ใช่
กว่า กว่าจะถูกกว่าจะถูกกว่าจะถูก
อาหารชนิดนี้มีขายที่ร้านแบบสายพานใช่หรือไม่
มีรูปแบบสายพานใช่หรือไม่อาหารชนิดนี้มีรูปแบบสายพาน
ใช่
ใช่
ใช่ค่ะ
ว้าย มาแล้วพี่
เหลือคำถามเดียว
บอกแล้วมันเข้ากันดี
เออ
หรือว่าจะแบบรสชาติแบบชาอะไรอย่างงี้ไหม
เออ
อ๋อมันชาอ๋อมันชา
อาหารชนิดนี้อาหารชนิดนี้รสชาติแบบชาใช่หรือไม่
ชาแบบไหนนะคะ
ชาปาก
อาหารชนิดนี้มีรสชา
เผ็ดชา
ใช่
ใช่ค่ะ
เบาแน่เลยอ่ะ
ตอบเลยอูหลง
ฉันว่าเสี่ยวหลงเปา
เออมีสิทธินะเออมีสิทธินะพี่ว่าใช่แล้วแหละ
คิดว่าถูกแหละ
โอเค มีคำตอบแล้วในใจนะคะหนึ่งสองสาม
หมาล่า
ตอบพร้อมกันนะคะ
ค่ะ
หนึ่งสองสาม
มาล่า
ชาบูหมาล่า
อ่ะตอบว่า
มาล่าค่ะ
มาล่าค่ะ
มาล่า
ชาบูหมาล่า
ชาบูหม่าล่า
น้ำซุปหม่าล่า
น้ำซุปหม่าล่า
หม่าล่านั่นแหละเออ
น้ำซุปหม่าล่าชาบูหม่าล่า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 และคำตอบข้อนี้นะคะ
เดียว
หมาล่ากินหมาล่ากับทีพัทฮันนี่เลมอนอุ่นหลงใช่เลย
ชาบูหมาล่าถูกหมาล่าไม่ถูก
ชาบูหม่าล่า
หนูก็ถูกปะ
ให้ทุกคนให้คะแนน คำตอบจริงๆคือชาบูหม่าล่าแต่ว่าทุกคนตอบมาทางหม่าล่าถูกต้องนะคะข้อนี้ได้คะแนนไปหมดทั้งห้าคนเลยค่ะ ก็คือที่บอกมาก็คือเขามีสัญชาติจีนเนาะซึ่งมันก็คือเป็นแบบเสฉวนเนาะเป็นพริกไทยเสฉวนนะคะที่ลักษณะพิเศษของมันก็คือมีความ
ชา
กินแล้วมันก็จะชาเนาะแล้วก็ที่เราเลือกมาก็คือเป็นชาบูหม่าล่าเพราะว่าได้รับความสนใจได้รับความนิยมเยอะอย่างที่บอกว่ามีร้านที่เป็นแบบสายพานด้วยอ่ะแต่ก็ถือว่าอนุโลมให้ไปทั้งหมดที่ตอบว่าหม่าล่า
เย้
ได้คะแนนไปทั้งห้าคนค่ะ ที่สำคัญสายกินเวลากินชาบูหม่าล่ามันจะมีอาการแบบเผ็ดร้อนชา
ใช่
เราต้องกินยังไงถึงจะได้รู้สึกรสชาติที่ดีนะคะต้องกินกับ
ทีพลัสฮันนี่เลมอนครับผม
ใครกินชาบูหม่าล่าอย่าลืมใครกินหม่าล่าอย่าลืมมีทีพลัสฮันนี่เลมอน
นี่คิดว่า
กัน
รสชาติมันต้องเข้ากันดีมากๆเลยเออไปช่วยแบบดับความเผ็ดในปากได้
เพราะว่าเพราะว่า
ลองทีพัทฮันนี่เลมอนตอนตั้งตี้ชาบูดูสิรับรองโซจึ้งแน่
เย้
เป็นยังไงบ้างกับ challenge นี้ที่ไม่ได้ทำนานมาก
นาน
สนุก
นุก
จริง
ผมชอบ
ชอบเออ
ชอบเหมือนกัน
แต่แต่
ชอบเล่นอะไรอย่างงี้อยากให้ทำบ่อยๆอ่ะพี่ใบ
เออใช่
อ่ะเป็นยังไงบ้างอ่ะถามแม็กกี้
ดีค่ะหนูชอบทุกอย่างมันมีการเชื่อมโยงกับคำว่าชา
ใช่
อ่ะ
อ
ใช่
ให้คิดดีๆทุกอันเกี่ยวข้องกับชาหมด
ูชากัง
ใช
อ่ะ
ลาว
นางงามก็คือชาลอต
่
อืม
อ่า
ออสตินใช่ไหมซีรีส์ก็ชาอึนอูและหม่าล่าของเราก็คือชาบูหม่าล่าที่มีรสชาติ
ฉันอู ชาบู ชา
ชา
นุกชอบนุกอยากเล่นอีกอยากให้พี่ใบทำบ่อยๆเลย
จริง
อยากเล่นสักประมาณแบบสิบข้อ
จริงยังรู้สึกว่ามันไม่จุใจ
ใช
อ่าได้ถ้าเกิดว่าชอบเดี๋ยวทำให้เล่นอีก
่
ได
อ่ะ
้
ดีเลย
ใครอยากให้ทำยังไงคอมเมนต์มาบอกได้
ใช่คอมเมนต์มาบอก
ชอบครับสนุกมากๆเลยฮะแล้วก็ได้คิดด้วย
อืม
ได้มั่ว
อืม
มันมันได้คิดได้วิเคราะห์ได้ช่วยกัน
ได้คิด
ใช่
ถามใช่ไหม
ชอบชอบที่พี่จะคอยแบบ
ได้ค่อยๆสโคป
เรามาทวนกันก่อนไหม
ทวนกันอีกรอบ
เอาใหม่ทวนกันก่อน
ฉันว่าผู้หญิง
อืม
อย่าเพิ่งทวนก่อนน้ำหนึ่งหนึ่งทวนกันก่อนจะได้
เขาทวนอีกแล้ว
โทษอีกแล้วว่า
คำถาม
เพราะว่าเราเราจะได้รู้ว่าเราถามอ่ะ
เออแล้ว
อ่า
เราถามสเปซสปะหรือเปล่า
อะไรไปบ้าง
แล้วมันควรจะแบบ
เออ
จะได้ตะโขบได้
ถามอะไรต่อเออ
อ่ารู้สึกว่าแต่ละข้อมันแบบมันมีแกะเชื่อมโยงจริงๆไม่ว่าจะแบบเกี่ยวกับชาเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าชื่นชอบ challenge นี้อยู่แล้ว
ไม่แล้วแต่ละชาที่เอามาเป็นโจทย์ก็คือเป็นชาที่ดีทั้งนั้นแต่ว่าชาที่เราถูกใจมากที่สุดก็คือชา
ชาทีพัทฮันนี่เลมอน
ทีพัทฮันนี่เลมอนอ่าเนาะอ่ะเมื่อกี้นะสถานการณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นดูซีรีส์สายแฟนนางงามที่เมื่อกี้กรี๊ดกันลุ้นจนคอแห้งเนาะหรือว่าสายกินก็ต้องไม่พลาดกับ T Plus Honey Lemon ทั้งอร่อยสดชื่นหอมกลิ่นใบชาอูหลงแท้ดื่มง่ายมีเซโตอุจิเลมอนที่มีรสเปรี้ยวกำลังดีและมีน้ำผึ้งที่ช่วยเติมความหวานละมุนเพิ่มความสดชื่นให้คุณในทุกที่จนต้องลองว้าวใครไม่เคยลองต้องไปลอง
เราไม่ลองค่ะ
เย้
ใครสายไหนก็คือไปตำนะห้ามพลาด
ค่ะ
อย่าลืมนะฮะชอบคอนเทนต์อย่างนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้พวกเราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะผมลูกค้าจะได้เข้าเยอะๆนะ
ใช่
ใช
ฮะ
่
เก่งอ่ะนี่ไงก็คิดอยู่ และนักร้องไทยคือปามี่ชาดำชาดำ
เออ
เออ
ชาดำเออ
เออ
หรือน้ำชาจีรนัท
เออ
เออ เราก็นึกถึงว่าคำว่าชาไหนอีกมาบอกด้วยค่ะ
ใช่เช่นยายชา
เออเต็งหน้าชาเพราะจะโดนตกค่ะเออ
อันเนี้ย ฮะ